คุณยังจำรักแรกของคุณได้ไหม
โอ้ยไอ้ตองไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหรอ
บอกกี่ทีแล้วให้ใส่เสื้อผ้าโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วเนี่ย
มึงจะเบิ้ลหาพ่อมึงเหรอ
อย่างมึงเนี่ยนะเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกไอ้ไฟ ไอ้ fuck you ไอ้แตงกวาอยู่ไอ้มือเครือพงอยู่
ตองเป็นไรเปล่าลูก
กูไม่ตอง
จะออกได้ยัง
ออกแล้วครับ ต่อไปนี้ครูจะให้ตองนั่งหน้าเธอดูแลไอ้ตองให้ตั้งใจเรียนด้วย
แบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัดหรือยังทำไมไม่อ่านหนังสือ
เชีย มิดดาว
อันนี้เป็นสมุดแบบฝึกหัดที่เราทำขึ้นมาเอง
แบบฝึกหัดทดสอบหัวใจเหรอ
เราถามอะไรหน่อยดิทำไมก็ต้องใส่ใจต่องขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ช่วงนี้มึง ดูสลิดกับหลินจังวะ ยอมรับมาเหอะเราก็น่ารักใช่ปะล่ะ
เลิกทำตัวเป็นเด็กสักทีได้ปะ
โมความเด็กนี่ไงเราถึงโง่ไปจีบเธออะ
นายก็ไม่เคยเข้าใจอะไรเราเลยอะ
ไม่ว่าไอ้ต่อจะทำตัวเป็นเด็กขนาดไหน เธอก็ยังชอบมันอยู่ดี
กูอยากเจอเขาอีกสักครั้งว่ะ กูอยากเห็นรอยยิ้มของเขาอีกครั้งหนึ่ง เธอเป็นรักแรกที่โคตรเจ๋งสำหรับเราเสมอนะ
ช่วงชีวิตของวัยรุ่น เป็นช่วงชีวิตที่เต็มไปด้วยความฝัน มิตรภาพ การจากลา และความเจ๋ง ผมชื่อต๋องเด็กหลังห้องที่เป็นที่รักของเพื่อนๆ
เฮียตาย
และนี่ก็คือแก๊งของผมไอ้พวกเนี้ยเจ๋งที่สุดในโลกแล้ว
สาวๆจ๊ะเรามีอะไรมาอวด
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมกับแก๊งเนี่ยเจ๊งไม่เป็นท่า
เลิกงอแงเป็นเด็กสักทีเหอะ
คิดว่าเป็นหัวหน้าห้องแล้วเจ๋งกว่าคนอื่นนั่นหรอ
ก็เจ๋งกว่านายแล้วกัน
พิมพ์นาราในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้อง ครูมอบหมายให้เธอ ดูแลไอ้ต๋องให้ตั้งใจเรียนด้วย
แบบฝึกหัดทดสอบหัวใจเหรอ
ทดสอบสมองนายต่างหากอะ
พวกไม่รู้จักโต คิดว่าทำแบบนี้แล้วสาวๆจะชอบ
ตัดเราไปได้เลยคนนึง เราไม่มีทางชอบผู้ชายแบบนี้หรอก เอ็น เอ
โซเดียม
จริงๆต๋องเป็นคนฉลาดนะ แต่ชอบขี้เกียจ
แล้วทำไมเธอไม่ไปติวเหมือนที่คนอื่นเขาไปติวกันนะ ไม่ใช่ว่าอยากอยู่กับเราแบบสองต่อสองเปล่า
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่า
เราถามอะไรหน่อยดิทำไมก็ต้องใส่ใจต๋องขนาดนั้นด้วยอะ
จากจางไป
เลิกทำตัวเป็นเด็กสักทีได้ปะ
เออเรามันโง่
นายเป็นคนโง่ไอ้ต๋อง
เรามันโง่เองอะที่ไปรักเธอ
เธอสบายดีไหม
หลินเขาไม่ชอบคนนิสัยเด็กๆแบบพวกเรา
ซ้ำ
ช่วยกูจีบหลินหน่อยดิ
แล้วสรุปแกจะเลือกใครอะ
ที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกัน
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการมีความรัก คือช่วงก่อนที่คนสองคนจะตกลงคบกัน เราก็เลยอยากเก็บความรู้สึกดีๆ เอาไว้แบบนั้น ฝันดีนะต๋อง
เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ฝันดีแล้วทำไมไม่นอนนะ
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่